สวัสดีครับมิตรรักแฟนเพลงทุกๆท่านนะครับที่รับฟังหมอลำพาไปเพลินวันนี้นะฮะ วันนี้นะครับเรามาพูดถึงเรื่องของยูกิเพ็ญผกา หลายคนสงสัยนะครับว่าน้องมีความสามารถอะไรบ้าง แอดดิวเนี่ยบอกไม่ถูกนะเพราะว่าน้องเนี่ยมีความสามารถหลายอย่างเลยนะครับมีความสามารถทั้งร้องเพลงเต้นแล้วก็รำนะครับแล้วก็เรื่องของการร้องเพลงแม่พุ่มพวงดวงจันทร์ล่าสุดน้องไปปรากฏตัวนะครับคนเนี่ยเยอะมากๆเลยร้องเพลงแม่ผึ้งเนี่ยโอ้โหเสียงแบบกังวานสุดยอดมากๆเลยน้องเสียงดีนะครับนะบอกเลยว่าน้องไม่ต้องพัฒนาอะไรมากมายเลยนะเพราะว่าน้องมีพื้นฐานดีมากๆสำหรับการร้องเพลงนะ ในเรื่องของวันนี้นะครับเราไปเห็นคลิปคลิปหนึ่งที่น้องยูกิเนี่ยเขาร้องเพลงยุค 90 นะครับนะยุค 90 หรือเปล่าเพลงของพี่ไอซ์ศรัณยูนะครับเพลงคนใจง่ายหรือเปล่านะเดี๋ยวไปดูคลิปนี้กันไป
ก็คนมันรอเธอมาตั้งนาน ข้างเดียวแค่อยากจะเกี่ยวเธอมาไว้ก่อน ทั้งตัวและใจ ไม่ให้รักฉันจะรัก ไม่ให้สนฉันจะสน
ครับนี่ก็คือเพลงที่น้องยูกิร้องนะครับคือแอดฟังเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยน้องมีความสามารถในการร้องเพลงสตริงก็เลย อยากให้ทุกคนเนี่ย ช่วยกันผลักดันน้องหน่อยในเรื่องของการร้องเพลงสตริงนะครับเพราะว่าเราจะได้เห็นน้องเนี่ยร้องเพลงได้หลายอิริยาบถนะร้องลูกทุ่งร้องสตริงร้องหมอลำนะครับร้องอะไรที่เป็นแบบเกี่ยวกับคำกลอนอีสานอะไรแบบนี้นะครับมันจะดีมากๆเลยสำหรับตัวศิลปินเนาะเพราะว่าศิลปินเนี่ยขายความสามารถอย่างยูกิเพ็ญผกาเนี่ยนอกจากมีหน้าตาที่สวยเป็นทุนเดิมแล้วนะครับยังมีความสามารถในการที่จะร้องเพลงสตริงได้ด้วยอีกนะฮะเพลงคนมันรอจะมาตั้งนานเพลงนี้นะครับโอ้โหแบบ เมื่อก่อนดังมากๆเลยแล้วก็น้องยูกิจริงๆแล้วแอดเนี่ยอยากฟังให้จบเลยนะ เพราะว่าน้องเขาร้องสั้นเกินไปซะด้วยซ้ำอยากฟังน้องนานๆน้องร้องเพลงนานๆนะครับเพราะว่าเสียงของน้องยูกิมันเพราะมันหวานแล้วก็มันซึ้งนะครับตรึงใจแล้วก็มันเพราะจริงๆอันนี้ไม่ได้อวยนะแต่ว่าเพลงของน้องเนี่ยนะที่ตั้งแต่ฟังมาเนี่ยคือน้องเสียงดีมากๆแล้วนี่คือร้องสดนะครับร้องสด เพลงสตริงนะอยากจะส่งเสริมตรงนี้แล้วก็วอนท่านประจักษ์ชัยนะครับให้เห็นถึงความสามารถตรงนี้ของน้องยูกิให้ออกสตริงสักครั้งหนึ่งเถอะนะเพราะน้องยูกิเขาเก่งนะครับแล้วก็มีความสามารถจริงๆนะครับยังไงวันนี้ก็เอามาฝากมิตรรักแฟนเพลงนะครับให้เห็นถึงความสามารถของน้องอีกด้านหนึ่งแล้วก็เชื่อว่าน้องไปต่อได้แน่นอนแล้วก็เป็นซุปตาร์ได้แน่นอนครับให้กำลังใจน้องยูกิเนาะวันนี้ขอแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ
เอา โน่หนึ่ง